สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับปิ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปิ่นจะพาไปเมกาพลาซ่านะคะ เนื่องจากว่ากล่องสุ่มใครหลายๆคนที่เคยซื้อกล่องสุ่มใช่ไหม แล้วมันก็จะมีปัญหานะ แบบว่าบางครั้งเนี่ยมันจะมีปัญหาฟิกเกอร์แตกหักนะคะชำรุดเนาะ ก่อนก่อนที่เราจะแบบแกะ ก่อนที่เราจะอะไรเนาะ เนื่องจากอาจจะเป็นเพราะว่าขนส่งนะคะที่มันต้องใช้ระยะทางที่ไกลเนาะ มันก็อาจจะแบบว่าเกิดความเสียหายระหว่างทางได้นะคะ แล้วก็ปิ่นก็พยายามจะหาวิธีแก้เนาะว่าจะทำยังไงให้น้องเนี่ยกลับมามีสภาพเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะคะว่าปิ่นจะหา อุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตน้องได้หรือเปล่านะ นี่ยกตัวอย่างนะคะ ปิ่นซื้อ Care Bear มาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยคือปีกน้องหักอย่างนี้เลยนะคะ แล้วทีเนี้ยปิ่นต้องการเอ่อกาวหรืออะไรสักอย่างนะที่จะทำให้น้องเนี่ยกลับมามีชีวิตที่สดใสเหมือนเดิมนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
แล้วเราร้านร้านซ่อมอยู่ไหนข้างบนเหรอ
ขึ้นข้างบน ใช่ขึ้นข้างบนไอ้ยร้านจริงๆก็ตรงนี้ก็ได้นะ
อันไหน
ก็ร้านแบบร้านเมื่อกี้ก็ได้ขึ้นข้างบนก่อนก็ได้
อยากดูทุกราคาเลยอะอยากหาราคาที่ถูกที่สุดอะ
เออจำไม่ได้เหมือนกันว่าร้านไหนอ่ะ เท่าไหร่
นี่นะคะได้มาแล้ว
ครับผม
มาจ่ายตังค์กันเลย
นี่ดราก้อนบอล
แล้วกันวันได้ครบเลยเนี่ยไม่ต้องไปตามหาไปอธิษฐานต่อมังกรได้เลย
ใช่ ครบเซตเลยนะครับ นี่อุปกรณ์เยอะของเล่นก็เยอะ
นี่ก็บอกวิธีการ
มันจะแยกมา อย่างนี้ เนี่ยครับ แล้วก็เราเอาใส่เข้าไปในนี้ครับ ไปอย่างนี้ แล้วก็ประกบตรงท้ายครับ ก็มีเข็มนะครับ ตอนแรกก็คือเหมือนเข็มเนี่ยจะเจาะด้วย แล้วก็เป็นตัวปิดด้วยครับ
อืม
นี่ อันนี้เสร็จแล้ว เวลาใช้มันจะไม่แห้งจนแบบใช้ต่อไม่ได้อะไรเงี้ย อยู่ได้นานครับ
อืมโอเคสวยครับ
แล้วอันนี้ก็ถ้าหมดก็ต้องซื้อ
เออ
แท่งใหม่เลยปะคะหรือว่ามีเติม
ใช่ครับ รู้สึกตัวเนี้ยมามันแถมมาให้ทุกอันอยู่แล้ว เป็นตัวโปรเทคมันครับ ครับผม
โอเค
โอเคค่ะ
แจ๋วเลยครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับรับมาพอดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
เรา ต้องมาลองมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า ใช่วันนี้ได้มาแล้วเป็นทามิยะซีเมน
อืมอืม สวย
อ่ากลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เรานะคะไปตระเวนที่เมกาพลาซ่านะปิ่นก็ได้เจอกับอันนี้เลยนะคะ พี่ที่ร้านนะคะเขาแนะนำมานะเป็นของทามิยานะคะซีเมนเป็น Quick Type ด้วยนะ มันจะเป็นแบบปากกานะคะ อันเนี้ยคือมันก็จะเหมือนแบบแห้งไวกว่าที่มันจะเป็นแบบ เออเป็นกระปุกอะทุกคน อันนี้เขาก็แนะนำมาแล้วมันก็เหลือชิ้นสุดท้ายนะคะ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ปิ่นจะลองทำดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะ work ไหม คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย